ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะแนนก็ขออนุญาตนะคะ มาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวคุณนะคะ ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตดูดวงโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ แล้วก็ไม่มีการชดใช้กรรมแทนใครนะคะ การดูดวงในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ได้รับการยอมรับให้ถูกเปิดเผยจากผู้มีหน้าที่อย่างแท้จริง 100% เต็มนะคะ โดยที่เปิดเผยเฉพาะในส่วนที่สามารถที่จะเปิดเผยได้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนั้นมาเริ่มเลยนะคะ ที่ไพ่ King of Pentacle ในวันนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคนนะคะ ผ่านไพ่ King of Pentacle ใบนี้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันมีเหตุและมีปัจจัยในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ หรือสงสัยในอะไรอยู่อะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณนิ่งมากพอ หรือมีสติอยู่กับตัวเองมากพอค่ะ คุณจะสามารถ สัมผัสแล้วก็รับรู้ถึงพลังงานที่แท้จริงของสิ่งที่คุณต้องการรับรู้ หรือคนที่คุณรับรู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การนิ่งมีสติแล้วก็ไม่หลงไปกับพลังงานรอบตัว มันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณต้องการในที่นี้มีทั้งเงินอำนาจบารมีนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการให้เป็นไปในแบบที่หัวใจของคุณต้องการหรือเรียกร้องร้องขอ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะมาเตือนและบอกกับคุณว่าการร้องขอของคุณน่ะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ หรือว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แบบ ที่ใจของคุณอยากได้จริงๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์อธิษฐานจิตขึ้นไป ไม่ว่าจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ หรือไม่ว่าจะแบบพูดออกไปอ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะคนที่มีวาจาสิทธิ์ นะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบ พูดแล้วเป็นจริงอ่ะ ใช่ เพราะว่า คนเหล่านี้นะคะ เขามีเหมือนกับ เขามีอำนาจอยู่ในมือตัวเองอยู่ที่ปากตัวเองอะฉะนั้นแล้วอะค่ะ การพูดเล่นเพียงนิดนึงอะมันไม่เล่นแล้วมันก็ไม่ขำนะคะ เพราะมันสามารถเป็นจริงได้ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วอะจำเป็นที่จะต้องฝึกที่จะนิ่งให้ได้มากกว่า พูด ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าคุณพูดแล้วอะ แบบคุณแบบ คุณพูดไปตามอารมณ์คุณพูดไปตามสิ่งที่ คนรอบข้างต้องการหรือว่า entertain คนรอบข้างโดยที่สิ่งนั้นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นนะคะหรือคุณบางคนอาจจะชอบประชดตัวเองหรือพูดจาประชดคนอื่นน่ะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะถึงเกิดขึ้นกับตัวคุณตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดความคิดการกระทำอะมันอาจจำเป็นที่คุณจะต้องระวังในจุดนี้ให้มากในการใช้ชีวิต เนาะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะลงมาเตือนว่าคนที่คุณร้องขอเขาเป็นคนที่แบบเพียบพร้อม perfect อะเหมือนกับ King of Pentacles ใบนี้นะคะเป็น King ที่มีเงินมากๆเพียบพร้อมแล้วก็ บ้านรวยนะคะฉะนั้นแล้วว่า energy ของเขาอะมันก็อาจจะเป็น energy ที่แตกต่างออกไปจากคนทั่วไปที่คุณเคยพบเคยเจอมาก่อนเพราะว่า คุณบางคนที่ถามถึงอะคนนิ่งๆคนนี้เขาเป็นเพียงแค่คน 1% บนโลกอะคือแบบรวยมากๆอะฉะนั้นแล้วอะค่ะ วิสัยทัศน์มุมมองทัศนคติการใช้ชีวิตของเขาอะจะแตกต่างจากคนทั่วไปสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่คนทั่วไปต้องการหรือคุณคิดว่ามหาเศรษฐีทั่วไปต้องการอะมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปหรือคนที่คุณกำลังมองอยู่ว่าเขาดูไม่มีอะไรอะดูไม่มีอะไรในที่นี้คือดูบ้านไม่รวยหรือว่าดูแบบดูไม่มีทรัพย์สมบัติดูไม่มีอำนาจหน้าที่บารมีหรือว่าดูแบบ ดูเหมือนกับแบบจิตวิญญาณของเขาไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาเป็นคิงเป็นควีนของด้านนั้นๆเลยด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดทัศนคติของคุณที่มีต่อเขามันไม่ใช่ว่าเขาจะมองคุณยังไงรู้สึกกับคุณยังไงนะคะแต่ที่อันตรายก็คือคุณรู้สึกกับเขายังไงและคิดกับเขายังไงเพราะว่าบางคนน่ะเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอ่ะอยู่ในระดับของ King Queen ฉะนั้นแล้วว่าค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคนปกติทั่วไปอ่ะจะไม่สามารถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับ King หรือ Queen มาปกป้องได้นะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับ King หรือ Queen น่ะเขาก็มาตามสายญาณเก่าของเขาหรือว่ามาตามลูกตามหลานของเขาฉะนั้นแล้วอะค่ะลูกหลานของเขาบางคนก็อาจจะซนเกินไปมากๆอะคือแบบอาจจะเบื่อชีวิตที่แบบมันสงบราบเรียบหรือว่าเป็นชีวิตที่สบายแล้วอยากลงมาลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการเป็นร่างมนุษย์ปกติทั่วไปที่คุณอาจจะมองเห็นว่าเขาดูไม่มีอะไรอ่ะแต่พ่อแม่เขามีค่ะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็อาจจะหมายถึงพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาหรือพ่อแม่ที่เป็นมนุษย์ของเขาด้วย ฉะนั้นแล้วอะค่ะ จะทำอะไรอะคิดนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่าแบบอยากจะพูดอะไรก็ได้โดยที่ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังอะถ้าถามว่าเขารู้ไหมตัวเขาจริงๆอาจจะไม่รู้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาที่ปกป้องเขาเขารู้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะไม่ว่าคุณส่งอะไรไปหาเขาอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปกป้องตลอดและในกรณีที่คนคนนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องตลอดและโอบกอดไว้อะค่ะเขาจะสะท้อนความคิดอารมณ์และความรู้สึกของคุณออกไปก็คือแบบคุณรู้สึกกับเขายังไงเขาจะแสดงออกอย่างนั้นคำพูดในหัวของคุณที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนยังไงเขาจะแสดงออกอย่างนั้นกับคุณถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วคุณจะไม่มีวันเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยค่ะ สำหรับบางคนนะคะที่แบบมีความคิดอคติอยู่กับอะไรก็ตามแต่ในตอนเนี้ยที่คุณก็รู้ตัวดีว่ามันมีอะไรหรือว่ามันคืออะไรอ่ะฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาเตือนในจุดนี้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าสงสัยถ้าเกิดว่าชีวิตคุณแย่ลง ตั้งแต่วันที่คุณเป็นแบบนี้กับเขาอะ นั่นแหละค่ะมันจะเป็นอย่างนั้นแต่สำหรับบางคนนะคะที่คุณกำลังดิวอยู่กับคนแบบนี้แล้วคุณก็จะหรือว่าคุณเป็นคนแบบนี้ซะเองอะ ก็คือเป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรักษาคุ้มครองอะค่ะก็ให้คุณเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอะมนุษย์อะมันมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นแล้วอะการคาดหวังให้เขาเข้าใจในการเป็นตัวของตัวคุณในการที่คุณจะไปนั่งอธิบายให้เขาฟังว่า Empath คืออะไร Empath เป็นยังไงกับมนุษย์ปกติทั่วไปอะเขาก็จะมองว่าคุณอะเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบการกระทำของคุณนะคะนั่นเป็นเรื่องปกติมากๆที่เขาจะมองเพราะเขาไม่ได้มีจุดที่เขาเป็นแบบคุณอะคือแบบอย่างแบบถ้าเป็น Empath เป็น Super Empath อะเวลาพลังงานมากระทบอย่างเงี้ยเขาสะท้อนกลับอะมันก็จะเป็นเหมือนแบบบทพูดในตัวคุณใช่ไหมคะคุณรู้อยู่แล้วอะว่าแบบมันเป็นยังไงแต่คนอื่นอะมันไม่ได้มีระบบเนี้ยมันก็จะเป็นปกติธรรมดาเหมือนกับแบบเวลาที่เขาคิดอะไรเขาก็จะทำตามความคิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกของเขาหรือเป็นสิ่งภายในของเขาที่มันเป็นของเขาเองอะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบคนปฏิบัติ Empath Super Empath อ่ะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบ Old Soul หรือว่า Rainbow Soul หรือ Rainbow Kid หรือจิตบริสุทธิ์อ่ะมันจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่า เป็นความว่างเป็นของตัวเองเป็นจิต วิญญาณที่บริสุทธิ์อ่ะจะถูกปกป้องจากโลกโดยกรอบของพลังงานที่แบบสะท้อนกลับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอะไรก็ตามแต่ที่จะถูกส่งมาจะถูกส่งกลับทั้งหมด อาจจะแบบถูกส่งผ่านความคิดอารมณ์หรือความรู้สึกหรือว่าคำพูดของตัวคุณเองบางครั้งบางทีอ่ะ พอคุณทำออกไปแล้วปุ๊บอ่ะไม่ถึง5นาทีแบบเป็นเสี้ยววินาทีที่ตัวคุณกลับมาเป็นตัวเองอ่ะคุณก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปแล้วเราจะรู้สึกเกลียดตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเกลียดตัวเองเพราะคุณทำ หรือพูดหรือคิดอะไรแบบโดยที่แบบไปทำร้ายคนอื่นหรือว่าทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีอ่ะ แล้วคุณรู้สึกตัวเองอ่ะ เวลาที่คุณรู้สึกอะแล้วคุณรู้สึกกับตัวเองคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีความรู้สึกที่เกลียดตัวเองขึ้นมานั่นแหละค่ะแสดงว่าคุณอะเป็น empath เพราะว่าในความของ empath จิตบริสุทธิ์หรือว่าพลังงานชั้นสูงอ่ะเขาจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่างกันคือเขาจะไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดความคิดหรือการกระทำฉะนั้นแล้วอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณแสดงอาการที่แบบที่เป็นพลังงานของการคำพูดความคิดความอิจฉาริษยาหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบที่คุณแสดงออกไปแล้วแล้วคุณกลับมาแล้วคุณรู้สึกละอายตัวเองอะแล้วคุณรู้สึกผิดแล้วคุณรู้สึกแย่กับตัวเองนะคะแล้วพยายามหาวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนั่นแหละคือสิ่งที่แบบ สิ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นแล้วอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไปอยู่ในสภาวะการหรือว่าในสถานการณ์ที่มีมนุษย์หรือมีอะไรก็ตามแต่ที่แบบมีพลังงานกระทบไม่ดีอะเขาก็จะปรับสวิตช์เพื่อปกป้องคุ้มครองฉะนั้นแล้วอะมันไม่ผิดแล้วมันก็ไม่แปลกอย่าโทษตัวเองอย่าโกรธตัวเองอย่าเกลียดตัวเองและอย่าเอาคำพูดคนอื่นอะมาคิดให้มากนะคะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องอะมันก็ไม่ใช่ตัวเราความคิดก็ไม่ใช่ความคิดของเราคำพูดก็ไม่ใช่คำพูดที่เราอยากจะคิดฉะนั้นแล้วอะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เป็นไปก็ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วถอยออกจากพลังงานเหล่านั้นและกลุ่มคนกลุ่มนั้นให้ไวที่สุดนะคะแล้วก็หาพวก evil eyes นะคะเป็นตาสัญลักษณ์ของตาปีศาจอะค่ะ ปกป้องตัวเองเอามาค่ะ เอาแบบที่ไม่มีลงพิธีกรรมใดๆนะคะซื้อมาแบบปกติอะค่ะเพราะว่าเครื่องรางแบบนี้เขาจะมีพลังงานในตัวของเขาเองอยู่แล้วอะคือซื้อมาแบบที่ไม่ผ่านพิธีอะไรมาเลยไม่ผ่านการปลุกเสกเลือกร้านดีๆค่ะ ใช่เอาแบบนั้นมาเลยแล้วก็เอาแบบ มาเป็นแบบพลังงานหรือไม่ก็เขียนคุณถ้าคุณเป็นจิตบริสุทธิ์อะคุณสามารถที่จะวาดตายันของตัวเองอะที่แบบเป็นรูป evil eyes อะค่ะเป็น evil eyes ผสมกับอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมาจากที่ไหนและจิตวิญญาณของคุณอยากวาดอะไรอะช่วงเวลานั้นนะคะคุณวาดไปเลยวาดวาดวาดเสร็จลงสีเสร็จแล้วก็หาแบบ เหมือนถ้าทำได้ก็วาดรูปแปะเอาก็ได้เป็นกระดาษวาดปากกาธรรมดาก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าจะ artist หน่อยนะคะก็เอาไปทำเป็นแบบพวกพวงกุญแจ <laughs> ไม่ใช่พวงกุญแจเรซินหรืออะไรเงี้ยค่ะทำเป็นแบบเครื่องรางไว้ปกป้องตัวเองเพราะว่าบางครั้งบางทีอะคุณทำงานเนาะด้วยความที่เป็นจิตบริสุทธิ์อะความสว่างจากภายในอะค่ะต่อให้คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่ร่ำรวยไม่ได้อยู่ในสถานะที่แบบ มีการถูก support ตลอดเวลาแต่ออร่าในตัวของคุณมันออกฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณสามารถที่จะดึงความอิจฉาริษยาของมนุษย์ปกติทั่วไปได้เข้าตัวเยอะมากๆป้องกันตัวเองไว้ได้ก็ดีนะคะในจุดนี้เนาะส่วนในกรณีของถัดไปนะคะเป็นกรณีของมนุษย์ปกติเนาะ เป็นคนทั่วไปเป็นคนปกติทั่วไปอะค่ะก็เปิดใจให้กว้างสำหรับโลกใบนี้นะคะมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้เนาะเพราะว่าโลกใบนี้มันกว้างมากอะพอคุณเดินออกจากประเทศของคุณเองแล้วอะคุณก็จะไปเห็นความหลากหลายอะการยอมรับในความหลากหลายความต่างมันก็ไม่ได้ทำให้อำนาจของคุณลดลงหรือว่ามันไม่ได้ทำให้ตัวคุณด้อยค่าลงไปอะฉะนั้นแล้วอะค่ะหัดเปิดใจให้เกียรติการมีอยู่ของสิ่งต่างๆหรือผู้คนในแบบที่เขาเป็น นะคะให้มากกว่านี้หน่อยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่อะไรก็ตามแต่ที่คุณส่งออกไปอ่ะมันถูกส่งกลับมาให้กับคุณเสมอเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถามตัวเองดูสิคะว่ามีความสุขหรือเปล่าแค่นั้นเลยนะคะ ก็ถ้าคุณมีความสุขมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะก็ทำต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรับก็เปลี่ยน energy ที่คุณส่งออกไป ทั้งคำพูดความคิดหรือการกระทำของคุณไม่ว่าจะกับใครก็ตามแต่ค่ะ ส่งออกไปอ่ะ บางครั้งบางทีอะค่ะถามว่าเขารับรู้ได้หมดไหมถ้าเขาเป็นจิตบริสุทธิ์เป็นโอโซเรนโบว์คิดหรือว่าเป็น คนปฏิบัติอะค่ะหรือว่าอยู่ในศาสนาไหนศาสนาหนึ่งที่แบบ ที่เป็นคนเล่นแร่แปรธาตุหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ย ที่มีลักษณะพิเศษของเขาหรือมาจากเผ่าพันธุ์ที่มีความพิเศษอะเขาก็จะสามารถรับรู้ได้ยินเข้าใจได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่กระแสความคิดก็ตามแต่มันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าจะต้องอาศัยเครื่องมือที่อ่านความคิดของมนุษย์ที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะมันก็มีแต่คือถ้าถามว่ามันอ่านความคิดมนุษย์วิเศษหรือว่าเป็นมนุษย์ที่แบบเป็น specialist ในด้านของจิตวิญญาณได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะพลังงานที่คุณจะอ่านได้ก็เป็นพลังงานทั่วไปหรือว่าเป็นพลังงานของผู้ที่แบบรู้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุและเปลี่ยนชิปคลื่นพลังงานอะ ใช่ค่ะคุณจะรับรู้ได้แค่นั้นคุณจะไม่สามารถรับรู้หรือเข้าถึงความเป็นจริงของผู้ที่มีพลังงานแบบ พิเศษเฉพาะทางจิตวิญญาณที่เครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีไม่ว่าใหม่แค่ไหนเทคโนโลยีต่างดาวแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้ค่ะ เนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะมาสื่อสารกับทุกคนนะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ thanks comment แล้วก็ subscribe มากๆเลยนะคะทุกๆการสนับสนุนทุกๆการ support นะคะเราก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ support เรามาโดยตลอดอะมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็เฮงๆปังๆกับทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้ถูกปกป้องจากสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ขอให้คุณ รอดพ้นนะคะไม่ว่ารอบตัวของคุณจะเป็นยังไงก็ขอให้คุณรอดพ้นแล้วก็ปังๆนะคะได้งานได้เงินที่ดีแล้วกลับไปเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณอย่างที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นมันโดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะมาเปลี่ยนคุณหรือไม่มี ผู้นำทางจิตวิญญาณคนไหนสามารถที่จะชี้นำคุณให้เป็นไปในทิศทางที่พวกเขาต้องการหรือคาดหวังหรือใช้คุณได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย